สวัสดีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับครูอนุชัยศรีพจันทร์นะครับ ในรายวิชาทัศนศิลป์นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ นักเรียนมีความสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนะครับงานศิลปะแต่ละประเทศถึงมีความแตกต่างกัน และทำไมศิลปะถึงไม่เหมือนกันในแต่ละประเทศ ศิลปะเหล่านี้มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ภายใต้หัวข้อเรื่องนะครับ รูปแบบทัศนศิลป์ตะวันออกและตะวันตกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบศิลปะนะครับ ทัศนศิลป์ตะวันออกนะครับ งานทัศนศิลป์ตะวันออกนะครับ ส่วนมากมีรากฐานมาจากอารยธรรมอินเดียและจีน แทบทั้งสิ้น โดยการรับอิทธิพลทางวัฒนธรรมนะครับ เข้าไปผสมผสานกับวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ ในดินแดนต่างๆนะครับ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชนชาติ อารยธรรมอินเดียและอารยธรรมจีน เป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ในสังคมซีกโลกตะวันออก ตัวที่หนึ่งนะครับ เรามาดูในเรื่องของศิลปะอินเดียนะครับ ศิลปะอินเดียนะครับ เป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมเก่าแก่และสำคัญแห่งหนึ่งของโลกนะครับ เป็นแหล่งกำเนิดศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูนะครับ และพุทธศาสนานะครับ ซึ่งศาสนาเหล่านี้นะครับ มีส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์งานศิลปกรรมของอินเดียนะครับและต่อมาได้มีอิทธิพลนะครับ ต่อการสร้างสรรค์งานศิลปกรรมของชาติต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นนะครับ ไทย เมียนมา กัมพูชา ลาวเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าศิลปะไทยเองก็ได้รับอิทธิพลจากศิลปะอินเดียเหมือนกันนะครับ ศิลปะอินเดียนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองสมัยนะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ ศิลปะสมัยก่อนอินเดียนะครับ สอง ศิลปะอินเดียอย่างแท้จริงนะครับซึ่งเราสามารถจำแนกสมัยศิลปะอินเดียอย่างแท้จริงออกได้เป็นสี่สมัยนะครับ สมัยที่หนึ่งนะครับ ศิลปะแบบสาจีนะครับ สมัยที่สองนะครับ จะเกิดรูปแบบศิลปะทั้งหมดสามรูปแบบนะครับ ก็คือศิลปะแบบคันธราช ศิลปะแบบมัทุรา ศิลปะแบบอมราวดี ในสมัยที่สามนะครับ เกิดศิลปะสมัยแบบคุปตะ และศิลปะแบบหลังคุปตะ ในสมัยที่สี่นะครับ เกิดศิลปะแบบทมิฬ ศิลปะแบบปาระเสนะ เรามาดูนะครับ ศิลปะอินเดียในสมัยที่หนึ่งนะครับ ก็คือศิลปะแบบสาจีนะครับ เป็นศิลปะอินเดียสมัยโบราณ เกิดขึ้นตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ สามถึงหก ตรงกับยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช ได้รับอิทธิพลจากสองชนชาติ ก็คือ ศิลปะชนชาติอิหร่าน สมัยราชวงศ์อะคีเดเมนิส และชนชาติกรีกรุ่นหลัง หรือศิลปะแบบเฮลเลนิสติก งานศิลปะสมัยนี้ที่สำคัญคือยอดเสาหินของพระเจ้าอโศกมหาราช ถ้าเราสังเกตลักษณะของเสาหินนะครับ เราจะเห็นว่าจะคล้ายกับเสาหินของสมัยกรีก ซึ่งเป็นการรับอิทธิพลเข้ามาในสมัยนั้นนั่นเองนะครับ เรามาดูสมัยต่อมานะครับ สมัยที่สองนะครับ ก็คือศิลปะแบบคันธราชนะครับ เกิดขึ้นทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประเทศปากีสถาน และทิศตะวันออกของประเทศอัฟกานิสถานในปัจจุบันนะครับ ศิลปะแบบคันธราชเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ หกถึงเจ็ด ภายใต้การอุปถัมภ์ของราชวงศ์กุษณะ ศิลปะแบบมัทุราในระหว่างที่ศิลปะแบบคันธราชนะครับ เจริญรุ่งเรืองอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดียนะครับ ทางภาคเหนือก็เกิดศิลปะแบบมัทุรานะครับ และเจริญอยู่ประมาณพุทธศตวรรษที่ หกถึงเก้า นะครับ ภายใต้การอุปถัมภ์ของราชวงศ์กุษณะนะครับ ในสมัยที่สองนะครับ ก็ศิลปะอีกตัวหนึ่งก็คือศิลปะแบบอมราวดีนะครับ เกิดขึ้นทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอินเดียนะครับ เจริญรุ่งเรืองอยู่ประมาณพุทธศตวรรษที่ หกถึงเจ็ด นะครับ ร่วมสมัยกับศิลปะแบบมัทุรา แต่คงอยู่นานกว่านะครับ ศิลปะแบบอมราวดีนะครับ จัดเป็นศิลปะอินเดียในช่วงสมัยหัวเลี้ยงหัวต่อนะครับ และในสมัยที่สามนะครับ ได้เกิดรูปแบบศิลปะสองรูปแบบนะครับ ก็คือศิลปะแบบคุปตะนะครับ สมัยนี้นะครับ ถือเป็นยุคทองของศิลปะอินเดีย เกิดขึ้นทางภาคเหนือของประเทศอินเดียนะครับ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองอยู่ราวศตวรรษที่ เก้าถึงสิบสาม นะครับ ภายใต้การอุปถัมภ์ของราชวงศ์คุปตะ นับได้ว่าเป็นสมัยที่อินเดียมีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในทุกด้านนะครับ ศิลปะแบบคุปตะ เกิดจากการนำศิลปะสมัยก่อนๆนะครับ มาพัฒนาให้มีความละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ ศิลปะแบบหลังคุปตะนะครับ เกิดขึ้นทางภาคเหนือของประเทศอินเดียนะครับ เจริญรุ่งเรืองอยู่ราวศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เป็นศิลปะที่ต่อเนื่องจากศิลปะแบบคุปตะลงมา ในสมัยนี้นะครับ ศาสนาฮินดูนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับ และศิลปะเองก็ได้แสดงความงามในรูปแบบใหม่ โดยมีการแสดงถึงอำนาจ ความน่าเกรงขาม จนบางครั้งก็ทำให้เกิดความน่าเกรงกลัวนะครับ ในสมัยที่สี่นะครับ เกิดศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เรียกว่าศิลปะแบบปาระเสนะนะครับ เป็นศิลปะพุทธศาสนาลัทธิมหายาน งานประติมากรรมสมัยนี้นะครับ มีทั้งเป็นภาพแกะสลักจากศิลาและหล่อสำริด ภาพที่สลักจากศิลาเป็นภาพสลักนูนสูงนะครับ อิงอยู่เหนือแผ่นหลัง อันนี้ก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวกับศิลปะอินเดีย เดี๋ยวเรามาดูศิลปะอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือศิลปะจีนนะครับ จีนนะครับเป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่และสำคัญแห่งหนึ่งของโลกนะครับ มีวิวัฒนาการทางทัศนศิลป์อย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับ นับตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ จนถึงสมัยราชวงศ์นะครับ ในสมัยราชวงศ์จีนได้เผยแพร่วัฒนธรรม และส่งต่อศิลปกรรมให้กับประเทศต่างๆในเอเชีย อย่างเช่น ญี่ปุ่นนะครับ เกาหลี ทิเบต เวียดนาม เป็นต้นนะครับ ศิลปะจีนนะครับจะแบ่งออกเป็นสองยุคนะครับหนึ่งก็คือศิลปะจีนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ สอง ศิลปะจีนสมัยประวัติศาสตร์ อาทิเช่นนะครับ สมัยราชวงศ์ถังนะครับ สมัยราชวงศ์ซ่งนะครับ เป็นต้น ศิลปะจีนนะครับ สมัยประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่า จีนมีประวัติการพัฒนาประเทศแบ่งออกเป็นสี่ยุค ก็คือยุคหิน ยุคหยก ยุคทองแดง ยุคโลหะ และยุคสมัยจีนที่สำคัญมีดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ สมัยราชวงศ์สางนะครับ เป็นราชวงศ์แรกของจีน มีอำนาจอยู่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ปีนะครับ งานศิลปะที่โดดเด่นในสมัยนี้คือเครื่องสำริด โดยเฉพาะ ประเภทเครื่องใช้ต่างๆ ลวดลายประดับบนเครื่องสำริด มีการสร้างสรรค์เป็นลวดลายต่างๆ ต่อมานะครับ กลายเป็นต้นแบบและเป็นลายประเพณีของจีนนะครับ สอง นะครับ สมัยราชวงศ์โจวนะครับ เป็นราชวงศ์ที่มีอายุยาวนานมากที่สุดในประวัติศาสตร์จีน คือปกครองยาวนานร่วม แปดร้อย ปี ในสมัยนี้นะครับ มีการแกะหยกที่มีการพัฒนาด้านฝีมือและออกแบบดีขึ้นนะครับ สาม สมัยราชวงศ์ฉินนะครับ ผลงานที่โดดเด่นที่สุดในสมัยนี้ก็คือกำแพงเมืองจีน และประติมากรรมดินเผา รูปแบบทหารและม้าศึกขนาดใหญ่เท่าของจริงจำนวนมาก ที่ฝังอยู่ในสุสานของพระเจ้าจินซีนะครับ สี่ นะครับ เป็นสมัยราชวงศ์ถังนะครับ ถือเป็นยุคทองของจีนและพุทธศาสนา ซึ่งได้เจริญถึงขีดสุดในสมัยนี้นะครับ งานศิลปกรรมในสมัยนี้จึงมีเรื่องราวและเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะงานจิตรกรรมและประติมากรรม ห้า นะครับ ในสมัยราชวงศ์ซ่งนะครับ เป็นยุคสมัยที่มีการจิตรกรรมรุ่งเรืองมากที่สุดนะครับ มีจิตรกรรมที่เกิดขึ้นมากมายนะครับ มีการถ่ายทอดรูปแบบเรื่องราวนะครับ เนื้อหาของงานทั้งแบบสัจจนิยมและจิตตนิยมนะครับ เดี๋ยวนักเรียนนะครับ ลองมาดูคลิปวิดีโอนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับอารยธรรมจีนนะครับ ว่าอารยธรรมจีนศิลปะจีนมีอะไรบ้างนะครับ
ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีอารยธรรมยาวนานที่สุดประเทศหนึ่ง จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บ่งชี้ว่าอารยธรรมจีนมีอายุถึง ห้าพัน ปี อารยธรรมจีนได้เริ่มก่อตัวขึ้นในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำสองแห่ง คือ ที่ราบลุ่มแม่น้ำฮวงโห หรือแม่น้ำเหลืองทางตอนเหนือ และบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำแยงซีทางตอนใต้ ชาวจีนได้มาตั้งถิ่นฐานตามลุ่มแม่น้ำทั้งสองสาย โดยมีการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ทำเครื่องมือเครื่องใช้ด้วยหิน ทำอาวุธ ทำภาชนะดินเผารูปทรงต่างๆ แต่ละพื้นที่มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตน ที่รู้จักกันดี อาทิ วัฒนธรรมหยางเสา และหลงซาน ราชวงศ์ต่างๆ ในอารยธรรมจีนสมัยประวัติศาสตร์ มีนักวิชาการชาวจีนในปัจจุบันบางกลุ่มเชื่อว่า สังคมจีนเริ่มมีการปกครองแบบมีราชวงศ์เมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช ราชวงศ์แรกนั่นก็คือ ราชวงศ์เซี่ย โดยน่าจะมีอำนาจอยู่ในพื้นที่แถบตะวันตกของมณฑลเหอหนาน และทิศใต้ของมณฑลซานซี อย่างไรก็ดี เนื่องจากในสมัยนั้นยังไม่มีตัวอักษร อีกทั้งหลักฐานเอกสารที่กล่าวถึงราชวงศ์เซี่ย ล้วนเป็นหลักฐานรุ่นหลัง ดังนั้นนักวิชาการหลายท่านไม่เชื่อว่าราชวงศ์เซี่ยมีจริง และจัดช่วงเวลาดังกล่าวอยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ราชวงศ์ซาง เป็นยุคแรกที่พบการใช้ตัวอักษร โดยเป็นอักษรภาพแตกต่างกันจำนวนหลายพันตัว บนภาชนะสำริด รวมทั้งจารึกบนกระดองเต่าและกระดูกวัว เรื่องที่จารึกส่วนใหญ่เป็นการทำนายโชคชะตา จึงเรียกว่ากระดูกเสี่ยงทาย มีการสร้างวิหารเพื่ออุทิศถวายแด่บรรพบุรุษและบูชาเทพเจ้า ราชวงศ์ซางมีการย้ายเมืองหลวงหลายครั้ง แต่ครั้งสุดท้ายตั้งเมืองหลวงที่เมืองอันหยาง มณฑลเหอหนาน ราชวงศ์โจว เป็นช่วงเวลาที่มีการพบหลักฐานทางโบราณคดี แสดงให้เห็นถึงการมีแบบแผนทางการปกครอง ที่เชื่อว่าผู้ปกครองมาจากอาณัติแห่งสวรรค์ เปรียบกษัตริย์ดังโอรสของสวรรค์ที่เก่าที่สุดเท่าที่มีการค้นพบในปัจจุบัน ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โจวมาจากคนต่างเผ่า จึงมีการอ้างว่าตนได้รับอาณัติแห่งสวรรค์ให้มาปกครองจีน เพื่อเป็นการสร้างความชอบธรรมในการขึ้นปกครองอาณาจักร ในสมัยนี้มีการปกครองโดยใช้ระบบเจ้าขุนมูลนาย หรือระบบศักดินาสวามิภักดิ์ ที่ราชวงศ์โจวรับมาจากราชวงศ์ซาง ทำให้ผู้ปกครองท้องถิ่นมีอำนาจและอิทธิพลมากขึ้น ในส่วนของระบบกษัตริย์อ่อนแอลง จนกระทั่งต่อมาได้ถูกพวกชนเผ่าเร่ร่อนโจมตี ทำให้ราชวงศ์โจวเดิมที่ปกครองทางด้านทิศตะวันตกของจีนอ่อนแอลง และเกิดราชวงศ์โจวใหม่ทางด้านทิศตะวันออกขึ้นมาแทน ในสมัยนี้มีนักปราชญ์หรือนักคิดสำคัญหลายคน อาทิ คงจื้อ เล่าจื้อ และเม่งจื้อ ราชวงศ์จิ๋น กษัตริย์ที่สำคัญนั่นก็คือ จิ๋นซีฮ่องเต้ พระองค์ทรงประกาศว่า พระองค์เป็นจักรพรรดิพระองค์แรก ทรงใช้ระบบการปกครองแบบรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง ทรงย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่เมืองเซี่ยนหยาง และบังคับใช้ระเบียบที่เข้มงวด ทำให้การปกครองมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ทรงสร้างถนนและกำแพงขนาดใหญ่ ทางด้านทิศเหนือและทิศตะวันตก ที่รู้จักกันในนามของกำแพงเมืองจีน เพื่อป้องกันการรุกรานจากพวกชนเผ่าเร่ร่อน โดยเฉพาะชนเผ่าซงหนู มีการประกาศใช้ระบบเงินตรา มาตราชั่ง ตวง วัด กฎหมายและภาษาเขียน ให้เป็นระบบเดียวกันทั้งหมด ราชวงศ์ฮั่น มีราชธานีอยู่ที่เมืองฉางอาน เป็นสมัยที่มีความเฟื่องฟูทั้งทางด้านเกษตรกรรม ศิลปะ และวิทยาการด้านต่างๆ รวมไปถึงการค้าระหว่างประเทศ อาทิ เส้นทางสายไหม ซึ่งเป็นเส้นทางบกใช้ติดต่อแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างจีนและดินแดนตะวันตก ทั้งอินเดีย เปอร์เซีย และยุโรป สินค้าที่มีชื่อเสียงของจีนนั่นก็คือ ผ้าไหม และเครื่องปั้นดินเผา โดยในช่วงนี้ ราชวงศ์ฮั่นได้ปกครองดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาล ได้ครอบครองเวียดนามและเกาหลี เป็นผลให้ศาสนาและปรัชญาต่างๆของจีน แพร่ขยายไปยังดินแดนนั้นๆด้วย ความก้าวหน้าทางวิทยาการ เช่น มีการประดิษฐ์กระดาษ การทำปฏิทินระบบสุริยคติ โดยมีการค้นพบว่าในหนึ่งปีมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วัน เมื่อสิ้นราชวงศ์ฮั่น จีนถูกแบ่งออกเป็นสามอาณาจักร เรียกสมัยนี้ว่าสมัยสามก๊ก มีการรบพุ่งกันอยู่หลายปี จนกระทั่งมีการสถาปนาราชวงศ์จิ้น และสามารถรวบรวมจีนกลับมาได้อีกครั้ง แต่ต่อมาเกิดความแตกแยก จนในครั้งนี้ จักรวรรดิจีนแยกออกเป็นอาณาจักรเล็กอาณาจักรน้อย และถูกรุกรานจากกลุ่มชนทางภาคเหนือ ในสมัยราชวงศ์ถังขึ้นมาปกครองจีน ได้รวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นขึ้นมาอีกครั้ง โดยช่วงเวลานี้จีนมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านศิลปกรรม วัฒนธรรม ศาสนา จนได้รับยกย่องว่าเป็นยุคทอง ในด้านศาสนาของยุคนี้ ปรากฏบันทึกการเดินทางไปยังอินเดียของภิกษุเฮียนจัง หรือที่เรารู้จักกันในนามพระถังซัมจั๋ง เพื่อไปทำการอัญเชิญพระไตรปิฎกมาจากชมพูทวีป โดยใช้เส้นทางสายไหมในการเดินทาง ภายหลังจากสมัยราชวงศ์ถัง จีนตกอยู่ในภาวะแตกแยก ต่อมาก็กลับมารวมตัวกันได้อีกครั้ง ในสมัยของราชวงศ์ซ่ง โดยในช่วงนี้ จีนมีผ้าไหมคุณภาพดี มีเครื่องประดับทำจากหยก และเครื่องปั้นดินเผาประเภทพอตเลน ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมาก หลังจากนั้นมามีผู้นำชาวมองโกชื่อว่ากุบไลข่าน ได้เข้ามาปกครองจีน และตั้งราชวงศ์ใหม่นั่นก็คือ ราชวงศ์หยวน ในสมัยนี้ จีนมีความรุ่งเรืองทางการค้าอีกครั้ง โดยมีพวกพ่อค้าชาวต่างชาติ อาทิ ชาวอาหรับ เดินทางเข้ามาค้าขายในจีน มีการส่งเสริมการค้า และมีการสำรวจเส้นทางการเดินเรือทะเล ต่อมาจีนถูกปกครองโดยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง ซึ่งในสมัยราชวงศ์ชิงนั้น จีนเกิดความขัดแย้งกับชาวตะวันตกหลายครั้ง ประเทศในยุโรปเริ่มเข้ามาล่าอาณานิคมในจีนมากขึ้น โดยเฉพาะอังกฤษที่ทำให้เกิดสงครามฝิ่น จากการเสื่อมอำนาจของจีนนี้เอง ส่งผลให้ราชวงศ์ชิงต้องจบลง และการปกครองก็มีการเปลี่ยนแปลง จนในปัจจุบันเกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ อารยธรรมจีนที่สำคัญได้แก่ อารยธรรมจีนเจริญรุ่งเรืองหลายด้าน และเจริญรุ่งเรืองมาก่อนชาวตะวันตกนับพันปี โดยได้แพร่ขยายไปทั่วเอเชียและยุโรป ที่สำคัญคือ ด้านศาสนาและปรัชญา ศาสนาและปรัชญามีอิทธิพลต่อสังคมจีนและโลกตะวันออกเป็นอย่างมาก นักปราชญ์ชาวจีนที่มีชื่อเสียงคือ ขงจื๊อ เป็นนักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของจีน ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักปกครองและนักบริหารที่มีความสามารถ หลักของขงจื๊อมุ่งเน้นในเรื่องการคิดอย่างมีเหตุผล คุณธรรมและจารีตประเพณี ให้ความสำคัญด้านระเบียบสังคม ให้ทุกคนรู้จักหน้าที่ของตน ความสัมพันธ์ที่มีต่อกันในสังคม และการปฏิบัติตนตามสถานภาพ เช่น ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับประชาชน บิดากับบุตร แนวคิดของขงจื๊อมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคมเป็นอย่างมาก เหล่าจื๊อ หรือเล่าจื๊อ เป็นผู้นำลัทธิเต๋า คำสั่งสอนเน้นการปฏิบัติตนตามธรรมชาติ ใช้ชีวิตสันโดษ เรียบง่าย ไม่เคร่งครัดต่อระเบียบประเพณีของสังคม แนวคิดของลัทธิเต๋ามีอิทธิพลต่อศิลปะจีน เช่น ภาพวาดและดนตรี เป็นต้น ด้านคณิตศาสตร์ จีนเป็นชาติแรกที่รู้จักระบบทศนิยม และได้ประดิษฐ์ลูกคิดเพื่อใช้ในการคำนวณระบบเลขฐานสิบได้อย่างรวดเร็ว ด้านการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ จีนเป็นชาติแรกที่ประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆ และถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลาย เช่น การค้นพบดินปืน นำมาทำพลุดอกไม้ไฟ จนกระทั่งต่อมาจึงนำไปใช้เป็นอาวุธ และได้แพร่หลายไปยังยุโรป การประดิษฐ์เข็มทิศ โดยครั้งแรกนำมาใช้ในพิธีกรรมและการทำนาย ต่อมาจึงนำมาใช้ในการเดินเรือและส่งต่อความรู้ไปยังชาวอาหรับและชาวยุโรปในที่สุด นอกจากนี้ จีนยังสามารถประดิษฐ์กระดาษ โดยนำเปลือกไม้ ใยป่าน เศษผ้า และตาข่ายดักปลาเก่าๆ มาเป็นวัตถุดิบ จนสามารถทำกระดาษที่เหมาะสำหรับการเขียนหนังสือออกมาได้ทีละมากๆ ผู้คนจึงมีกระดาษใช้จดบันทึก เขียนข้อความกันได้อย่างแพร่หลาย ต่อมาได้พัฒนาระบบการพิมพ์ เริ่มจากการประดิษฐ์แท่นพิมพ์ ทำให้จีนสามารถพิมพ์หนังสือ ส่งผลให้การศึกษานั้นขยายไปอย่างกว้างขวาง
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับที่เกี่ยวข้องอารยธรรมจีนนะครับ นักเรียนคงได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับอารยธรรมจีนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมที่ครูจะให้พวกเราทำนะครับ เป็นกิจกรรมสรุปความรู้ที่ได้นะครับ นักเรียนลองมาสรุปความรู้ที่ได้ในเรื่องของศิลปะตะวันออกนะครับ โดยแบ่งหน้ากระดาษออกเป็นสองด้านนะครับ ฝั่งหนึ่งให้เราเขียนความรู้ที่ได้ที่เป็นศิลปะอินเดีย อีกฝั่งหนึ่งเขียนความรู้ที่ได้ที่เป็นศิลปะจีนนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนนะครับ ขอบคุณครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน